เอาละครับ ตอนนี้อยู่ในช่อง Boss Garage Original วันนี้เราอยู่กับ Honda Ultra G โฟร์ Racing นะ เป็นตัวท็อปที่สุดของน้ำมันเครื่องศูนย์ Honda นะ เออ ใครที่อยากรักษาประกันแล้วก็ยังต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องศูนย์โดยที่เราไม่อยากไปถ่ายทิ้ง หรือว่าไม่ไว้ใจน้ำมันเครื่องศูนย์เงี้ย ผมว่าต้องเปลี่ยนความคิดนะครับ น้ำมันเครื่องศูนย์เนี่ยมันได้มาตรฐานอยู่แล้วนะครับ คือใส่ไปรถไม่พังแน่นอนนะ แต่ว่าตัวข้างนอกอาจจะมีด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 ีกว่าก็มี ผมยอมรับนะครับ คือส่วนใหญ่แล้วน้ำมันเครื่องศูนย์จะเป็นกรุ๊ปสาม กรุ๊ปสามบวกสี่นะครับ แล้วก็จะมีกรุ๊ปสองบวกสามนะครับ ก็คือแล้วแต่เราจะจ่ายเงินนะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวท็อปที่สุดของเขาเลยนะครับ จะถ้าอยู่ใน Big Wing ก็จะแนะนำสำหรับรถ หกร้อยซีซี ขึ้นไปนะครับ อันนี้เขาเขียนไว้เลยนะครับ อ่า เรามาดูกัน ตัวนี้ราคาค่อนข้างสูงอยู่นะ เป็นตัวท็อปนะครับ อย่างที่ผมบอก เป็นน้ำมันเครื่องสำหรับมอเตอร์ไซค์สี่จังหวะนะครับ SAE ศูนย์ ดับเบิลยู สามสิบ ตัวนี้เป็นน้ำมันเครื่องที่ไหลเร็วมากนะครับ ก็คือจริงๆ Winter ศูนย์ ดับเบิลยู เนี่ย มันติดลบเยอะนะครับ บ้านเราอาจจะไม่ได้มีผล แต่มันมีผลในด้าน อัตราการไหลเร็วตอนที่เราสตาร์ทเครื่องยนต์ครั้งแรกของวันอย่างเงี้ยนะครับ ตัวเนี้ยหนึ่งมันจะทำให้เครื่องยนต์ติดง่ายขึ้น ลื่นนะครับ สอง จะไหลปกป้องเครื่องยนต์ได้เร็วมากๆนะครับ ตัวหน้ายิ่งหนืดเนี่ย มันจะยิ่งไหลช้านะครับ การสึกหรอมันก็จะเยอะนะ เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็น สิบ ดับเบิลยู ห้า ดับเบิลยู ศูนย์ ดับเบิลยู อย่างเงี้ยนะครับ ยิ่งตัวเลขน้อยลงเรื่อยๆ ราคาจะค่อนข้างแพงนะครับ ในน้ำมันเครื่องหลายๆแบรนด์นะ ต้องไปดูเอานะครับ แล้วก็ตัวหลัง สามสิบ เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วน้ำมันเครื่อง Honda เนี่ย เครื่องยนต์ clearance เขาจะอยู่ที่ สามสิบ นะครับ ยิ่งรถใหม่ๆออกมานี่ สามสิบ แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าใช้ไปนานๆ แสนโลก็ยังไม่พร่องก็ยังมีนะครับ ก็ยังไม่ได้ขยับเบอร์ สี่สิบ ก็มีนะครับ แต่ถ้ารถใครเก่าแล้วหรือว่าเครื่องหลวมอะไรอย่างเงี้ยอาจจะขยับไปเบอร์ สี่สิบ ก็ได้นะครับ หรือว่าขับเน้น racing มากๆ อาจจะไป สี่สิบ ก็ได้นะครับ แต่จริงๆ สามสิบ มันเอาอยู่ครับ อืม คือมีรถที่วิ่งถึงแสนโล แล้วใช้ สามสิบ น้ำมันเครื่องศูนย์ มันก็ยังไม่หายก็มีถมไปนะครับ มันอยู่ที่การดูแลถูกต้องหรือไม่นะครับ อืม อ่า แต่ถ้าเป็น Honda ผมแนะนำก่อนยืนพื้น สามสิบ นะครับ แล้วจำเป็นจะต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องศูนย์ก็ไปสั่งเขาได้นะครับ ว่า อ่า ขอสั่ง จี โฟร์ Racing อย่างนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นศูนย์เล็กๆ อย่างเงี้ย เขาอาจจะไม่ได้เอามาขาย เพราะมันแพงนะครับ ห้าหกร้อย ได้มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่า ห้าหกร้อย ได้ ซึ่งอาจจะต้องสั่งก่อนเข้าไป service นะครับ อ่า ชำระเงินไว้แล้วก็ เอาไปเสร็จกลับบ้านพร้อมน้ำมันเครื่อง แล้วพอถึงระยะเราก็มา service นะครับ แต่ถ้าไปบิ๊กวิงอย่างเงี้ยรถอย่างรถผมเข้าบิ๊กวิงได้นะครับบิ๊กวิงมีอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องสั่งนะ มาตรฐาน เอ พี ไอ เป็น เอส แอล นะครับ อันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับ น้ำมันเครื่องลีละพัน พันสามพันสี่พันห้า เอส แอล ก็มีถมไปนะครับ ไม่ บางบางอันมันยังไม่ได้ เอส เอ็น เพราะว่ามันอาจจะไม่ผ่านค่ามลพิษไม่ผ่านนั่นผ่านนี่ก็ก็เป็นไปได้นะครับ อันนี้อย่าไปซีเรียสมากขอให้ มันสูงกว่ามาตรฐานที่รถต้องการคือโอเคหมดนะครับ ใช้ได้หมดนะ แต่เป็นไปได้ก็ เอส เอ็น ก็ได้นะครับ อืม แต่แต่อย่าอย่าไปยึดติดมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ Synthetic Oil นะครับ อืม เห็นไหมอันนี้มาจากญี่ปุ่นเลยนะ นี่ Made in Japan นะครับ เห็นไหม เขาก็จะบอก อ่ะ ใครเผื่อใครอยากเอาไปแปลนะครับ ตัวนี้จะเป็นกรุ๊ปสี่นะครับกรุ๊ปสี่อ่า น้ำมันเครื่องกรุ๊ปสี่ นะครับ นี่ตรงนี้ ตรงนี้ความอันตรายระดับสามนะครับ อ่า เป็นกระป๋อง โลหะนะครับ เป็นโลหะ เป็นพวกสังกะสีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ส่วนใหญ่ผลิตภัณฑ์ที่มาจากญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นแบบแบบทรงแบบนี้นะครับ เป็นถังเป็นแกลลอนเป็น อย่างเงี้ยนะครับ มันจะไม่เป็นพลาสติกนะครับ อืม ที่มาแบบจากญี่ปุ่นเลยนะ อ่ะ เรามาเข้าเรื่องกันนะครับ หลายคนคงอยากจะฟังแล้ว ตัวนี้นะครับใช้ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรได้แน่นอนนะครับ ได้แน่ๆเลย เพราะใช้กันมาแล้วนะครับ แล้ว อ่า น้องๆที่เขาขี่รุ่นเดียวกับผมเนี่ย เขาก็ใส่เป็นหมื่นกันก็ก็มีนะครับ ใส่เป็นหมื่นไม่มีปัญหานะครับ แต่ผมก็ ใส่ตัวรถคันอื่นนะครับ ก็เทียบ feeling กันก็เท่าที่สอบถามไม่ได้ต่างกันนะครับ ก็คือ แม่งก็โอเคเลยนะครับ เป็นน้ำมันเครื่องศูนย์ที่ตัวหนึ่งที่แบบ คุณคุณน่าจะลองสักครั้งอ่ะเออ เออ ลองดู มันลื่นมาก มันเป็น feel feel ของมันนะครับ จะเป็นลื่นไหล เบานะครับ ลื่นไหลเบาๆนะครับ แล้วก็ มันจะไม่ได้รู้สึกหนืดหรือแน่นหรือเหนียวหรือแบบตื้อนะครับ มันจะเป็น feel เบาๆลื่นๆไหลๆขับสบายๆอ่ะแบบนั้นเลย นะ อ่าตอนสตาร์ทนะครับ warm เครื่องไม่นานนะ สตาร์ทปุ๊บอาจอาจแบบกระโดดขี่ได้เลยก็ได้อย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่ามันไหลค่อนข้างเร็วนะครับ มันไปเคลือบชิ้นส่วนได้เร็วมากนะ ไม่ไม่กี่วิอ่ะสองสามวิอ่ะแม่งเคลือบแล้ว มันมันฉีดเข้าไปในห้องหมดแล้วนะครับ อ่ามีน้องคนหนึ่งเขา เปิดชุดข้างแล้วก็ลองสตาร์ทนะครับ ประมาณ สามสี่ วิอ่ะมันมันมันฉีดหมดแล้วอ่าสามสี่วิ ไม่ไม่เกินสิบวิอ่ะไม่เกินสิบวินาทีนะครับ ลื่นเลยรอบนิ่งนะครับ อืม อ่า ใช้เป็นหมื่นโลถอดออกมานะครับ ไม่มีคราบวานิชไม่มีคราบอะไรเลย คือใสมากๆ เครื่องยนต์ใสนะครับ อันนี้ confirm เลยนะครับ เพราะแกะดูกันหมดแล้วนะครับ ใช้ได้ คือไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดเนาะ แต่เท่าที่ผมใช้นะครับ ประมาณ หกพัน เนี่ย หกพัน กิโลเมตรเนี่ย มันจะมี การ drop ลงไปนิดหน่อยนะครับ drop จากตอนแรกศูนย์โลที่ใส่นะ เออ มันจะ drop ลงไปประมาณ หกพัน กิโลเมตรนะครับ แต่มันก็ยังใส่ได้จนถึงหมื่นถึงหมื่นสองนะครับ มันไม่ได้ drop จนน่าเกลียดนะ มันยังขี่ได้ปกตินะครับ ตัวนี้ถึงจะเป็น เอ็ม เอ นะครับ การเข้าเกียร์เนี่ย ถือว่าทำได้ดีนะครับ มันอาจจะไม่ได้เงียบกึบกับกึบกับอะไรขนาดนั้น แต่ว่ากดเกียร์เนี่ยไม่มีสะดุดไม่มีปัญหานะครับ เกียร์มันอาจจะ แล้วแต่รุ่นแล้วแต่คันด้วยนะครับ มันก็ดังปกติของมันนะก็แก๊กก็แก๊กนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้แบบกรึบ นิ่มๆอะไรมันก็คงไม่ไม่ขนาดนั้นนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้แย่ครับ คือถ้าถ้าเรามองข้ามเรื่องเสียง เกียร์ เราใช้ feeling ในการเข้าเกียร์นะครับ ตั้งคลัตช์ตั้งสายตั้งความตึงความหย่อน แป้นเกียร์ตัวคลัตช์อะไรให้ถูกต้องนะครับ มันจะกดแล้วมันจะเข้าง่ายมากๆเลย มันมันไม่ได้แย่นะครับ การเข้าเกียร์ถึงมันจะเป็น เอ็ม เอ นะ แล้วก็ตัวคลัตช์ไม่มีสลิปไม่มีลื่นนะ ไม่ ไม่ได้รู้สึกว่าคลัตช์ลื่นจนไหม้หรืออะไรอย่างนี้นะครับ คือคลัตช์จับได้ปกติขึ้นโค้งขึ้นเขาขี่ต่อเนื่อง หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย โลไม่มีปัญหานะครับ จาก ขี่ออกทริปเนี่ย นะครับ ไปได้สบายนะครับ ไม่มีปัญหาเลย นะ แล้วก็ feeling ตอนเครื่องยนต์ทำงานเนี่ยความเสถียรนะครับ ความต่อเนื่องเนี่ย ไม่ไม่ได้รู้สึกแบบพอมันร้อนแล้วมัน drop เงี้ยไม่มีนะครับ ก็คือ ยาวๆ ห้าร้อย โล แปดร้อย โลได้นะครับ ไม่มีไม่มีปัญหานะครับ อัตราการพร่อง ก็อาจจะมีบ้างแต่ไม่ได้เยอะนะ ก็คือหนึ่งก้านเนี่ย ครบหมื่นโลเนี่ยถ่ายออกมา ลดไปหน่อยเดียวนะ ก้านเนี่ยชักออกมาเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ที่น้ำมันเครื่องติดอยู่นะ อันนี้คือต้องบอกก่อนว่ารถดูแลดีค่อนข้างสมบูรณ์นะ มันจะ แทบจะไม่หายนะครับ คือน้ำมันเครื่องตัวนี้มันก็ กรุ๊ปสี่อะเนาะ มันก็โอเคนะนะครับ อาจจะมีสามปนมานิดหน่อยนะครับ เขาก็คงไม่ได้ลงรายละเอียดหมดนะ ก็คือมันจะเป็นสี่ซะส่วนใหญ่นะครับ อาจจะมีสามปนมานิดหน่อยหรือว่า additive ใส่เข้าไปนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ไม่มีเจ้าไหนเขาบอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับ มันเป็นสูตรทางความลับนะ อันนี้ผมก็บอกคร่าวๆให้ สำหรับคนที่อยากจะลองใช้นะครับ มัน ผมว่ามันก็ดีนะ เสถียร เสถียรเลยแหละ คือถ้าในศูนย์น่ะ ถ้าตัวนี้ไม่ดีแล้วตัวอื่นก็ อาจจะไม่ถูกใจเพื่อนๆแหละ ไม่ถูกใจ ผู้ที่เข้ามารับชมแหละ แต่ผมอยากให้ลองเปิดใจนะครับ ลองใช้ตัวตัวท็อปของเขาดูนะ จริงๆอ่ะมันไม่ต้องตัวท็อปหรอก สิบ ดับเบิลยู สามสิบ สังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กรุ๊ปสามของเขาอ่ะ ผมว่ามันก็ดีแล้วนะ คือบางคนอาจจะบอกน้ำมันเครื่องศูนย์ห่วย อย่าลืมนะครับ ศูนย์ต้องมีมาตรฐานเครื่องยนต์จะต้องไม่พังนะครับ เพราะเวลาเราประกอบเครื่องเห็นไหม เรายังไปเบิกอะไหล่แท้ของรถมาใส่นะครับ เราไปไปซื้อของเทียบของเทียมมาใส่ หนึ่งรั่ว สอง ซีลไม่ดี ซีลไม่พอดี คือคำว่ามาตรฐานนะครับ ต้องต้องฟังคำนี้นะครับ มาตรฐานนะครับ อืม ศูนย์มันมีมาตรฐานนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เครื่องยนต์เขาไม่พังแน่นอน อย่างที่ผมบอก ตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ